ไปทำอะไรอ่ะ
เอาลงมาสิลงมา
มาเร็ว
เร็ว หนีแล้วนะ
ไป ไปกลับบ้านเร็วมา เร็วๆลงมา ลงมา เร็วๆเออเก่งมาก
เอาลงมาข้าวเหนียวเร็วเร็วเร็วพี่นางไปแล้ว
เก่งจังเล
เร็ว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 ไปขึ้นรถไป
ย
เร็ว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 เอาลงมา
ข้าวเหนียวมา
มา
หนึ่งสองจ้าวิ่งดื้อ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 
อันนี้เร็วเร็ว
เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย
มา เร็วเร็ว
เร็วเร็วหน่อยอ้ย
เอาลงมาเร็วเร็วดูลงมาเออ
อ่ะลงมาไม่ขึ้น โอ้จะขึ้นหาพี่เขาไหมเอาไปขึ้นไปเออไป
ขึ้นไหม
เอา
เอาข้าวเหนียว